สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกันล้มตรงรุ่นนะครับ จะเป็นกันล้มตรงรุ่นของ keeway superlight สองร้อย นะครับ งานจะมีสีเงินสีเดียวนะครับ จะเป็นกันล้มงานตรงรุ่นนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งกับตัวรถได้เลยนะครับ จะเป็นงานชุบโครเมียมนะครับ กันล้มตัวนี้จะสามารถเป็นที่จับไฟสปอตไลท์ได้นะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ